กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุขคนเด้อ ป้าปะเอียนเฮา ปะเอียนเฮามาตอนค่ำ ฟาดบาทเดียวเลยหมื่นกว่าบาท <laughs> เจียน อันไปเฮากระเจ้ามาเฮากระเจ้าได้ บ่มีเงิน <laughs> เออเฮาอ่านซื้อยังบ่มีเงินเพิ่นว่าอีกป้าเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเราอยากเราอยากซื้อน้ำเจียนแล้วอ่ะ นั่นแหละว่าหยอกซื้อๆคอฟฟี่ไปใส่เลยเอออยู่เพื่อน มารีนะคอฟฟี่นะหน่อยเนาะใครสิมารีนะคอฟฟี่ อืม ป้าผลสิเอาเจียน เอาจะขึ้นมาอ๋ออันนี้
มาอย่าง
สิย้ายเครื่องบ่ เอา
เอาอีระเบิดเอียน เดี๋ยวจะเก่าแล้ว สิบ่ไว้เลยเฮานั่น ฮะ เอาเขาเอาออกอีระเบิดเลยเนี่ย เอาออกแล้วเขา เอาเซียวเขาตัวเก่าเขา ตะเกียวออกเลย
เอา
คอยก็ว่าคอยก็ว่าสิอัดเขาอยู่ เจ้าหนึ่ง หอมแล้วขวบแบบ อองเดียวบอกว่าเอียนอะไรเออ
ห่านปะเอียนสิเปิดห่านใหม่อีกแล้วพี่น้อง สิเปิดห่านใหม่อีกแล้วเอื้อยข่อย อ้าวสิสิเอาเครื่องต้นนี้ยับมาบ่บัดนี้หรือสิซื้อเขาใหม่ บ่เจียนสิซื้อเขาใหม่บ่นี่นะ
ฮะ
สิซื้อเขาใหม่บ่
บ่นะเก่า
เออ มาอยู่มื้อนี้
บ่
เฮากันนี่มันจังไงเนาะ ซื้อยากเนาะ
คุณเก่ามันมีคนอยู่เลยมันเงียบได้
คนซื้อยากเนาะ แบบว่ามันหนาวบ่แห้งหั่นเด้
เออหนาว
คันมันหนาวแห้งน่ะก็ คันหนาวแห้งเนี่ยเจียนขายเสือเท่าละเท่าไรโตขายง่ายๆ
ถ้าดูหัว
อันนั้นมาเลยก็แนวนี้แหละ เงียบสงบ
เนี่ยสื่อส่งเนี่ยลูกสาวจะจะไปส่งนะ
หูยซื้อมาปีกายนี่ก็บ่เห็นสินุ่งซื้อมานำเจ้าเด้เจียนปีกายไปซื้อนี่เด้กระถิ่มซื่อๆว่าเฮามุดมัด
ไปแล้วนะ เพราะมันเป็นยิ่งเด้คนใหญ่
อืม แล้วนุ่งบ่ได้ดอกเราคือซื่อๆนั่นแหละเช้าอันนี้นะโอ้ลูกสาวจะลงมาเลยเอียน บดีคนสวย สมีสบายดีแล้วลูก
สบายดีเด้
ยังคลิปใหม่อีก สบายดีแน่ลูก
สบายดีป่ะน้อง
น้องอ้วนน้องอ้วนนกงามกว่าหมู
สบายดีป่ะลุง้
โอ ยบดีได้ลูกสบายดีแน่ลูก อืม ลูกเพิ่นเจนไปพี่น้องเอ้ย
แม่อยากกินนม
ลูกไปเอียนคนสวย
แม่อยากกินนม
ฮะ
กินนม
เออเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ตั้งนะ
กินนมกินนมแบบไม่ได้กิน
โดยโดยโดยเดี๋ยวแม่ซื้อให้เด้อ
กินนมหน่อยเด้อ
เออเออเออเดี๋ยวแม่ซื้อให้เนาะ
แม่ต้มยัง นมไม่คิว
นมยังเจ้าสิบ่อยากลูกนมยังเจ้าก็อยากเมิดเอาให้บ่ได้กินมันบ่หลายลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้
น้องจะกินนม อยากกินนมพาคิว
โอ้ยคนจอย อย่างนี้ลูกสาวก็อยากซื้อส่ง
มา
พอดีวะนี่นะ อู้ยเจ้านะว่าสินุ่งลูกเอ้ยเอาเมื่อเจ้าก็บ่นุ่ง มันน้อยลูกเจ้านุ่งบ่ได้ส่งยินจะมุดมัด ขนาดว่าส่งค่ายใหญ่แม่เอาให้อยู่เพื่อนตัวหนึ่งก็ยังบ่ได้นุ่ง ห่านปะเอียนเพิ่นเพิ่นเก็บนะนี่พี่น้องเอ้ย เฮืองน่ะบ่ได้เฮ็ดแบบตู้ของเพิ่นนี่เพราะว่าห่านเฮืองมันเป็นห่านแต่มันเฮ็ดยากเนาะ มันเป็นแบบมันลายอันนั้นเด้มันลายซ่องแบบว่ามันเตียงมันเตียงติดใหญ่กันเลยนะพี่น้องแล้วมันเฮ็ดยากห่านเพิ่นสิเก็บประมาณนี้ เพิ่นก็สิขยายสาขาอีกแล้วพี่น้องอีกห่านหนึ่ง <laughs> หัวอีกแล้ว
ไปมักส่งไปเนาะเบิ้ง
ขยายสาขาวะ
ไปหลักส่งเจ้า
เออให้คนมักส่งเด้อ
เอ้ยเจนเกิดท่านี่ก็ลายอยู่เจนยับไปใส่นี่เด้เนาะ
น่าจะลงมาแหละ
เออ เอาคืออย่างยับออกซะทั้งน่ะ มันมันจึงกว้างบ่ มันก็เริ่มได้คล้ายเลยที่เจ้าอะ
เป็นหนาวแน่ก็ได้
อืมได้เขาบอกเขามันหนาวก็ได้คล้ายอยู่ดอก
น่าสารไม่ได้กินเจอเมื่อพาเด้อ
หืม
เอาเมื่อพากันเด้อ
อะไร
ไปไหม
โอ้ยพระเอกคนนี้เนาะ มาถ่ายคลิป ยังพระเอก เอาเอานอนลงล่ะเอานอนลงเฮียงกันเลยนี่ เดี๋ยวสิบอกจะปก มัดเลยพี่น้องไปในหนึ่งบ่ได้มาห้องโลดคิดเหาะแต่เมียจักอีหยังแต่ละมือแต่ละเว้น
ห่อนนี่
บ่ได้เป็นอันเฮ็ดอีหยังย่างไปในหนึ่งก็ไปนำ
จักม่วนเสือกกันได้นะวู้
อ้าวนึกว่าสินำเพราะว่าคิดฮอดพอนำมาให้โอ้ยหนีก่อนซะ เออตอนนี้ก็เอานอนลงคือกันล่ะ เอาเอาเงียงลงเด้อ ตัวนี้มันคือเป็นนั่นนี่วะ มันชีวิตอยู่บ่ตัวนี้ เออเอานอนเอานอนลงมาทางนี้ ตัวตัวนี้เอาเอาเขาในซะมันสิบ่หมด นี่เอานอนแบบนี้เออเอานอนมาแบบนี้เออ เออมาเอาแผ่นตัวนี้ขึ้นไอ้สิบอกจ้ะเอออย่าเอามาเลย ไปเยี่ยนเพิ่นก็สิเปิดห้านใหม่พี่น้องเอ้ย ห้านหนึ่ง <laughs> เจียน เจียน สิเปิดห้านใหม่ห้านนี้แบบ <laughs> คนซื้อมันบ่พอกัน <laughs> ก็เลยสิเปิดห้านนะตื่มเพราะเดี๋ยวคนไปย่างทั้งนั้น คนร้ายโพดเนาะ ก็เลยสิไปเปิดส่งหน่อยอีกพี่น้องเอ้ย ป้าห่านจะตั้งกวางแล้วเกียน ป้าพี่น้องเอ้ยประมาณสิบไปเมตรพู้นแหละพี่น้อง
ว่าผมมีเครื่องด้วยสิครับ
สามเนาะประมาณสิบไปเมตรเนาะเจียนเนาะ
เออห่อละสามเมตร
ก็มีแล้วสามนี่เครื่องเต็มห้านเชื่อว่ามีเครื่อง
เครื่องนี้
อุ้ย
เก้าเมตร
อยากได้ห้านซ้ำนี่เด้พี่น้องเอ้ย
อ่านั่นเนี่ย ยายมาพี่ก็ยิ่งเป็นยังไง
อ่ะ
มาแต่วัน
อยากได้ห้านนู้ขึ้นลายแต่ยำเกิดกับบ่มีลาย
ใส่ลองดู
เกิดกับบ่มีลาย
ดีงามนะพอวันใจใหญ่ๆ
เนาะ
เดี๋ยวมันไป
ฉันมีห้านใกล้ก็อยากได้อยู่ได้อีกห้านหนึ่ง อยากขายเครื่องผู้หญิงเด้อเอียน
ได้ได้ได้
ขายเครื่องผู้หญิงกับส่ง
ก็จับมันคุณเที่ยว
เอออยากได้อยู่หามันบ่มีห้านโซฮะนะ อยากได้อีกอยู่จังห้านหนึ่งพังมึงก่อนโฮมเงินอีกก่อนวะ เห็นเจ้าขยายสาขา <laughs> แล้วก็อยากขยายเนาะ ห่านเพิ่นห่านใหญ่พี่น้องเอ้ย เวลาเลือกไว้มันแหย่กัน เปิดอีกห่านหนึ่ง เป่านะเป่าหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อเปิดอีกห่านหนึ่งพอได้ไปเลือกทางนั้น เป่าน้ำแล้วก็หัวน้ำ เหี่ยว เป่าหัวเป่าหลินกันเด้อพี่น้อง เออสเออเอาเอาออกมาเลยล่ะพายง่ายนะ ตัวนี้นะปกปกแบบนี้ มันบวิดเตียงเห็นบ่แล้วมันสิมัดบ่ได้เออเออเอาขึ้นมาเลยผายง่ายนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่บอกหยอกเจียน เจนเราจะเปิดร้านใหม่ ร้านนี้นะคนซื้อร้านแล้วมันแย่กัน ไปเปิดอีกร้านหนึ่งแล้วแต่หัวจนตับเราสิแตก เอาขึ้นแล้วนี่ จะจะดึงไปพุ่น เออ เออดึงไป เขาในเขาในดึงไปให้มันเที่ยง
วิ่งไปนั่งพี่เลย เดินงงเลย
เมื่อป้าไปให้เมื่อป้าเนี่ย แสดงความยินดีน้ำเจี๊ยนได้ไหมเราสิเปิดหันใหม่นะ
ฮะ
นี่เราสิเปิดหันใหม่เนี่ย
บริจะก็มูมา
นี่
อ่ะ
แล้วขวานที่บริจะตกปีเลย
ขอแสดงความยินดีนำเด้อ
บอลยืนมาพอกันอยู่นี่ เลยพอใส่พื้นที่อยู่นี่น้ำ ไม่ได้ขายอยู่ไหนเฮ้ย
ขอให้ขายดีขายดี
เหมาะอยู่ไหน
ขอให้ร่ำให้รวย
เหมาะอยู่ได้อยู่นี่นะเฮ้ย
โชคมันเอาไปบีมาขายนำเด้อ
เจ้าได้เฮ็ดว่าได้สิเปิดนะ หาห่านอยู่บ่
อ่า
ผู้มีห่านในตลาดนี่กะ
นี่
คันมีห่านก็
หาหมู
ฮักให้มันให้อย่าให้มันแตกนะครับ
หาหมูซอยก่อน
เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะขายนำกันน่ะดีแหละเฮาอ่ะ ห่านเฮา
เบอร์ดี้
แต่ที่มาแดด
เบอร์ดี้กินข้าวยัง
คันมีทุนหนาวลงห่านเดียวนี่ดีกว่าเนาะเอียนเนาะ มันจึงแบบลำบอนเรื่องมันจึงอันนั้น
ถ้าสิไปหาเหรียญน้ำก๊อกฟี่
เห็นไหม
บ่แม่
หืม
ถ้าสิไปหาเหรียญน้ำก๊อกฟี่
ก๊อกฟี่คอฟฟี่มันก๊อกฟี่เอาไปได้กับก๊อกฟี่ก๊อกฟี่
กาแฟ
ไปเอียนเพิ่นมานมื้อนี้เพิ่นเก็บคำ
กาแฟ เดี๋ยวจะไปว่าที่ไหน กาแฟ
โห ก็ดีแหละได้ได้กินแห้งทั้งได้ค่าดองอีก
แม่เขาจะไปหากาแฟวะ
เลยเลย
ตามเดิน
ข้อยอยากเฮ็ดอยู่ห้านเฮาแบบนี้มันเฮ็ดยากห้านเฮาน่ะเฮ็ดบ่ได้มันต้องเตียงซื่อๆแบบนี้เออ ยากเอออะไรก็ไม่เวลาอัดแล้วมันสิบ่ซ้ำกันให้เฮาเฮ็ดน่ะยากยาก เอาตายตายข้อย
โอ้โหจะจะหัวได้ พ่อเขาตดหัว
เก็บห้านซอยป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พ่อเดี๋ยวพ่อเขาเกิดพ่อ พ่อเมื่อกี้ดีหรอกเขาเกิด
ป้าเพิ่นเก็บห้านค่ำค่ำมื้อนี้
เขาเกิด
ป้าเมื่อค่ำมีได้ไปเอียนมาตอนค่ำนำได้เฮ้ยมื้อนี้ เฮ้ยข่อยเจ้าได้ยังบ่เฮ้ยห้องจะข่อยอีได้บ่มีเงินว่าอี
ตึ๊กตึ๊กตัง
ไปเอียนเฮงแท้อะถ้าไปเอียนคือเฮงแท้มื้อนี้บ่แบ่ง เออเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝันว่าขี่รถวิโก้สีขาวเมื่อคืนนี่นะ สิซื้อเลขบ่นะเฮ้ย บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ย อาลีฝันดีเมื่อคืนนี่นะ ทางเลขนะสิออกแล้วปานนี่นะ
ฝันว่า
ไอ้ดองมาอยู่เจียน ไอ้ดองมาอยู่บ่ ไผว่าคืองามแต่ว่าปิดหน้ามาเนาะ อีหล่ะ โอ้ยงามเธอบดีนะ
เจ้าเฮ็ดอามา คนเล็ก
เออบอกอ้วนอ้วนจะนุ่งได้จุลูกเสือนี่นะ
นี่ส่งกันได้ไหม
มันน้อยแบบอ้วนเนาะอันนี้นะ
บ่น้อย
อืม
บ่ดีแล้ว
บ่เอาดอกหาไปเย็นเอาไปขายลูก
มัดก็ได้แล้วนี่จะประเทศไทย
อันมื้อวานนี่บ่มีคนอีหลีมื้อนี้ใครแน่เนาะมื้อนี้เนาะ ใครแน่น้อยหนึงมื้อนี้
มานอนลงนี่
อุ้ยตื่นแล้วนอนเดี๋ยวเราเขาตุ๊ดแต่
เป็นบัว
เขาก็ตุ๊ดแต่ เดี๋ยวตุ๊ด
ไปไปเมื่อเมื่อค่ำแล้วไปเมื่อ
เอียง
ไผสิดูแหวเอาฮะ ไปเมื่อนะแม่ไว้ไว้อย่าเว้ายาก
ไปลงซีก่อน
บ่งที่หนา
เอาเจียนซื้อก็ซื้อหยังคือซื้อหลายแท้นี่นะ เอามันสิบ่เน่าบ่เผื่อมื้ออื่น เออ ซื้อแนวกินสุกนี่ก็สบาย โอ้ยเจียยังก็เฒ่าแล้วไปย่างพ่อย่างนะ บ่ลืมยังบ่ กลับก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำละ
โอ้ยหนาวเลยบัดนี้
เสือกันหนาวเจ้าบ่อึดดอกต้องห่วง
หนาวกายว่าไม่ไหว
เสือกันหนาวเจ้าน่ะลายโพดล่ะ นุ่งเสื้อสีน้ำตาลได้ลงมามื้ออื่นนะ ถ้ามันหนาวน่ะ สั่งเสื้อกันหนาวบ่เนาะ บ่เฮ้ย สั่งเสื้อกันหนาวบ่วะ ขายตัวเก่าก่อนเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องกราบสบายดี